โอ้พี่เต้ครับการดึงตัวร่วมเนี่ยผมรู้สึกสับสนและหลุดควายทุกครั้งเลยมันมีขั้นตอนยังไงที่ผมจะเลิกขี้ yes วิธีเหล่านี้ได้นะครับโอเคสิ่งแรกเลยนะครับน้องมึงอาจจะต้องแบบลองฟังกูพูดตรงนี้นะครับไม่หลุดควายไม่เออแดกนะครับน้องใช้สมองควายควายลองมองตรงนี้ดูว่าถ้ากูอยากจะดึงตัวร่วม 3x บวก3สมองหมาปัญญาควายเลยน้องสิ่งหนึ่งที่มึงง่ายที่สุดเลยนะถ้าตอนเนี้ยกูเรียกอันเนี้ย1กูเรียกอันเนี้ย1มาเรียกว่า1เอกนาม2เอกนามแม่งกำลังบวกกันจะทำยี่อะไรกันก็ตามที่เป็นบวกกับลบกูก็แค่แหกตามองว่าไอสัตว์เนี่ยมี3ไอสัตว์เนี่ยมี3มึงดึง3ออกมาได้แต่พอมึงดึง3ออกมาได้ให้มึงระลึกสมองหมาปัญญาควายว่าเนี่ยคือ3คูณ1แต่อันเนี้ยมัน3คูณกับ x ดึง3ออกมามึงเหลือ x แต่ไอเชี่ยเนี่ยจำลองเป็น3คูณ1มึงดึง3ออกมามึงยังคงเหลือบวกและมึงเหลือ1ต่อไปเลยก็คือเฮ้ยพี่ถ้าผมแบบโอ้โห K E Y S หรือ K yes ขึ้นมาเป็นตัวแปรล้วนเลยครับพี่ตัวแปรนี่แม่งยิ่งง่ายเลยมึงก็แค่มองเลยว่าในเนี้ย xz กับ yz มีอะไรที่เหมือนกันมึงมี z เหมือนกันใช่ไหมมึงก็กระเด้า z ออกมาจากวงเล็บมึงก็จะเหลือตัว y กับ x บวกกระเด้ากันภายใน แล้วถ้าเกิดว่าผมมีเลขยกกำลังมีทั้งเลขมีหาอะไรด้วยโอเคพี่นี่คือขั้นตอนที่ควายมากครับ เนื่องจาก3กับ15มึงไม่สามารถดึง3ออกไปล้วนๆหรือ15ออกไปล้วนๆแล้วตัวใดตัวหนึ่งมันจบล้วนได้มึงจะต้องมองว่า2ตัวเนี้ยมันเป็นแบบผลคูณอะไรร่วมกันอย่าง15เนี่ยเอาควายๆเลยแม่งคือ3คูณ5สมองหมาปัญญาควายนี่กูก็บอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเลขกูจะดึง3ส่วนตัวแปร x กับ x กำลัง2คำว่า x กำลัง2คือมึงมี x คูณกัน2ตัวส่วนอันนี้ x ก็คือ x 1ตัวใช่ไหมไอ้สัตว์มึงก็โขก x ออกมามึงกระเด้า 3x ออกมาจากตรงนี้แล้วหลังจากนั้นตัวเหี้ยนี่ดึง3ดึง x ออกตัวหนึ่งไม่เอ๋อแดกแล้วก็จะเหลือเพียงแค่ x แล้วก็หลุดควายตัวนี้ลบ 15x x จะต้องหายไปแต่ลบ15จะเหลือ5คงอยู่ทิ้งไว้ ถ้าน้องไม่ได้แบบสมองหมาปัญญาควายหรือเหลวมากเกินไปนะครับมึงว่า ตัวอย่างนี้ถ้าได้โดนดึงตัวร่วมนะแม่งได้เท่าไหร่มึงจัดให้กูหน่อย